ทำไมยีราฟถึงคอยาว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องทำไมยีราฟถึงคอยาวนะครับ ก็มาจากหนังสือเล่มฉลาดได้อีกนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า ทำไมเนี่ยยีราฟมันถึงคอยาวเนี่ยผมก็เลยจะคิดชื่อรายการนี้นะครับว่าอะไรเดีย เออ ปริศนาบนโลกกลมๆดีป่ะเอ๊ะเฟี้ยวเลยว่ะมามาพูดกันดีกว่าว่าทำไมยีราฟถึงคอยาวนะครับ และ ผมจะมีหลายๆอีกหลายตอนนะครับที่จะพูดเกี่ยวกับความรู้หลายๆอย่างหลายๆอย่างนะครับอ่ามาทำไมยีราฟถึงคอยาวโอ้โหกูย้ำหลายรอบเลยนะ ยีราฟเป็นสัตว์ที่เด็กๆหลายคนชอบเพราะว่าลักษณะนิสัยที่อ่อนโยนรูปร่างภายนอกมีความโดดเด่นแตกต่างสัตว์ชนิดอื่นออกไปนะครับยีราฟเป็นสัตว์ที่มีความ ที่มีลำคอยาวสง่ามีลวดลายที่สวยงามนอกจากนี้ยังเป็นสัตว์ที่ดูสุภาพเรียบร้อยอีกด้วยทำไมยีราฟถึงคอยาวนะตามผลวิจัยของชาลดาร์วินนักทฤษฎีว่าด้วยเรื่องวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตชาวอังกฤษนะครับได้ใช้ทฤษฎีการคัดเลือกธรรมชาติเนี่ยมาอธิบายว่ายีราฟมีทั้งคอสั้นและคอยาวแต่ความความแตกต่างของบรรพบุรุษนี้เป็นเพราะสภาวะแวดล้อมนะครับในการดำรงชีวิตและทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะครับครั้งหนึ่งยีราฟมีกลุ่มคอยาวและคอสั้นนะครับอาศัยในที่แห้งแล้งเนี่ยแบบ แห้งแล้งมากและยากลำบากพวกยีราฟคอยาวสามารถกินต้นไม้ที่อยู่บนยอดสูงๆมากกว่าตัวสั้นนะครับ และเมื่อการเวลาผ่านไปนะครับ พวกคอสั้นก็แบบไม่ได้กินอะไรก็แบบอดตายพวกมันจึงค่อยๆล้มตายและสูญพันธุ์ไปในที่สุดนะครับยีราฟที่สามารถดำรงได้เนี่ยนั้นมีความสามารถในการตวัดลิ้นทำให้พวกมันกินใบหญ้าใบอ่อนบนต้นไม้ได้นะครับ สูงที่อุดมสมบูรณ์ได้ที่สูงอ่ะต้นไม้นะและยังสามารถอดน้ำได้หลายเดือนเลยทีเดียวโอ้โหความรู้นี้ ทุกๆคนอาจจะยังไม่รู้หรือรู้นะครับผมก็ขอ อธิบายเพียงเท่านี้